มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทบทวนสิทธิ์นะคะ สาม ล้านคน รับ สามพัน นาน สาม เดือนค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสี่ นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ว่านายกนะคะขอขอบคุณธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.ที่ช่วยเร่งรัดการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน คู่ขนานไปกับมาตรการต่างๆของรัฐบาล โดยธปท.ได้ออกมาตรการอย่างต่อเนื่อง ในการช่วยเหลือลดภาระดอกเบี้ยให้แก่ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้สถาบันการเงินมีเครื่องมือในการช่วยเหลือลูกหนี้ได้มากขึ้น ล่าสุดนะคะ สิบหก พฤศจิกายน ธปท.ได้ออกแนวทางให้ความช่วยเหลือลูกหนี้นะคะ ประกอบไปด้วยสถาบันการเงินและก็ผู้ประกอบการธุรกิจต้องไม่เรียกเก็บค่าปรับจากการไถ่ถอนสินเชื่อก่อนครบกำหนด เช่นดอกเบี้ย เบี้ยปรับ ค่าปรับบริการ สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลใต้การกำกับ และสินเชื่อรายย่อย เพื่อประกอบอาชีพใต้การกำกับ ทั้งจำนวนหรือว่าบางส่วนเป็นการชั่วคราวนะคะ เพื่อลดข้อจำกัดในการรีไฟแนนซ์ และสนับสนุนการรวมหนี้ ทั้งนี้ให้มีผลจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สอง ปรับปรุงแนวทางการรวมหนี้ระหว่างสินเชื่อ เพื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่อรายย่อยประเภทอื่น โดยขยายขอบเขตให้สามารถรวมหนี้ระหว่างสถาบันการเงิน และผู้ประกอบธุรกิจได้จากเดิมที่ทำได้เฉพาะสถาบันการเงินเดียวกัน ทั้งนี้แนวทางทั้งสองจะช่วยบรรเทาภาระดอกเบี้ยของลูกหนี้ได้อย่างมากค่ะ และสามารถบริหารจัดการหนี้ส่วนบุคคลให้สอดรับกับสถานการณ์การเงินของตัวเอง ต่อลมหายใจโดยไม่ต้องกังวลเรื่องของการถูกฟ้องร้อง ในส่วนของทางรัฐบาลนะคะ ได้ออกมาตรการช่วยเหลือสภาพคล่อง เอส เอ็ม อี เพื่อรักษาระดับการจ้างงาน พยุงการจ้างงานให้ลูกจ้าง นับล้าน มีงานทำ มีเงินเดือนต่อไป โดยตัวเลขผู้ลงทะเบียนณวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ที่สถานประกอบการการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ สองจุดหนึ่ง แสนราย สำหรับผู้ที่มีลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย คนนะคะ จะได้รับเงินจำนวน สามพัน บาท ต่อหัวของลูกจ้างเป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่พฤศจิกายนถึงธันวาคม สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วระบบได้แจ้งว่าขาดคุณสมบัติ สามารถดำเนินการยื่นเรื่องขอทบทวนสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ ส่งเสริมการจ้างงาน เอส เอ็ม อี ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ ทั้งนี้คาดว่าการจ่ายเงินจะเริ่มในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เปิดทบทวนสิทธิ์นะคะ พยุงจ้างงาน ลูกจ้าง เอส เอ็ม อี ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ